ไอ้สัตว์ ทำไม ขอไปด้วย
โอ้จบคลิปเลยจบนั่นก็ขอคลิปนี้นะคะ ก็ขอไปก่อนนะคะบนตัวดีคนไข้กับดูอาการแย่มากเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม แจ็คแป๊บ BERER CANTEL วันนี้ผมก็จะมาแจกยูทูบทุกคนแล้วก็เฟซนะ ติ้งอันนี้เป็ดน้อย Channel ติ้ง ตากล้องก็คือเกลดูที Channel ก็
ใช่เองค่ะ
เฟซก็เป็นแบบ อ่าอย่าผมขึ้นภาพให้ดูนะ
แอดกันไปได้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมแอดไปด้วยนะคะแต่
อันนี้ก็เฟซอันนี้ก็เฟซพัชรพลนะ นี่ ผมนี่เฟซรัฐถนนนะ ไอ้สัตว์ ทำไม ขอไปด้วย
โอ้จบคลิปเลยจบนั่นก็ขอคลิปนี้นะคะ ก็ขอไปก่อนนะคะบนตัวดีคนไข้กับดูอาการแย่มากเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย